ครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้พบกับป๋าอำนาจครับ ป๋าอำนาจ สาวลำเพลิน Official
Official
ช่องหลักช่องแรกในโลกวันแรกแหกหมานในการถ่ายทำคลิปครับมื้อนี้
เออ
มื้อนี้เป็นมื้อซ้อมมื้อสุดท้ายของสาวน้อยลำเพลินโชว์ แต่ว่ามีหยังหลายครับ ขอฝากพี่น้องๆ ฝากชมผลงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ช่องแดงสาวป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ซึ่งช่องของจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหละครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็
ครับ
FC ทั่วโลก บอกบ่ทันเก่งครับพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเว้าอิหยังล่ะครับ แต่ที่ก็สิมาฝากช่องฝากหยังคือเก่าล่ะ
ครับผม
มื้อนี้พาทีมงานเฮารื้อเวทีครับ จากที่รื้อเวทีไปแล้วประมาณตั้งแต่บ่าย 3 ถึง 5 โมงก็เสร็จแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ดูแลความเรียบร้อยแล้วก็เคลียร์รถเคลียร์ลานะครับ อีกสักหน่อยก็สิมานั่งเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์
อลังการอีหลีครับ สุดยอดเลย
สุดยอด อลังการงานสร้าง เพราะว่าหยัง ใหม่แกะกล่องครับ น้องใหม่ป้ายแดง
ครับผม
ของเฮียหน่อยกับหนุ่มโจ
แต่งหน้านะจ๊ะ
โจ ยมนินทร์ กับเฮียหน่อย
ไม่ต้องให้ใครมาบายนะ
ครับ ลำเพลินไอดอล
ให้รู้ว่าตัวเองทำได้ไม่ได้
เบิ่งจะมีทีมงาน ลักษณะการทำงานภายในงานมื้อนี้ก็ถือว่าก็เตรียมความพร้อม ตัวนี้ก็ 80% แล้วนี่พี่น้อง
ครับ
เพราะว่าระบบไฟ ระบบไลติ้ง ระบบจอ LED ก็ใกล้สิเสร็จสรรพแล้วครับ แต่ว่ามีหรอก คือจักหน่อย พี่ท็อปธนชัยนี่ก็จะนำน้องเข้ามาอีก ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าสิรัน 3 ทุ่ม
ครับผม
ถึงสอดแจ้ง สอดแจ้งแล้วก็สิรื้อเวทีจากนี้ ไปสู่ลานสนามกีฬากลาง
เปิดเพลงเลยว่าจ้า
บ้านแพง
มาเตอร์บ่
ครับ เหลือจักนาที
เหลืออีกนาทีครึ่งครับ อีกหน่อย
เป็นหยัง ขอฝากนะครับ เพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้ จะทำการแสดงวันเปิดฤดูกาล หรือเปิดป้ายวันแรกแหกหมานวันที่ 31 สิงหาคม คืออีก 4 มื้อนี่ครับ
ครับผม
รอชมรอเชียร์เลยครับ
อาชนีขึ้นเวทีมาวงใหญ่
การลั่นสคริปต์ การลั่นหยังตัวนี้
วงใหญ่ขึ้นเวทีจ้ะ
วางบล็อกกิ้งบล็อกหยังก็โอเคแล้ว
แดนเซอร์ชนี
ดีแต่ว่าสิไปถ่ายทอดให้สู่สายตาครับพี่ครับน้องเบิ่ง ได้สดได้ดูเป็นได พี่น้องก็ต้องเตรียมมาเชียร์มาชมหน้างานหรือหน้าเวทีวันแรกคือวันเสาร์ครับ วันที่ 31 สิงหา พบกันครับ จวดแน่นอนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ แล้วก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดเราครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดออนไลน์นะครับ ในวันที่ 31 นี้ครับ
แม่นครับผม ราคาบัตรย่อมเยาเท่านั้นนะครับผม ราคาบัตรย่อมเยาเพียงแค่ 29 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ทักเข้าไปได้เลยครับที่ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ก็จะมีแอดมินสวยหล่อรอติดตามแล้วก็รอกดลิงก์ให้ท่านอยู่นะครับผม และที่สำคัญนะครับ ผม อันนี้ยังไม่จบนะครับ รอวันปิดวง ก็รอวันเปิดวงนะครับ เราจะพบกับความพิเศษของคำว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ ส่วนสาวน้อยหนึ่งของเฮา เป็นสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ เฮาต้องมาลองเบิ่งว่าสิเป็นแบบใดนะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับผมฝากติดตามไปด้วย กดไลค์ สิมันบุรพาเป็นความแพงด้วยครับเด้อพี่น้อง
เอาโอเคพี่น้องครับ นี่จังใดก็ไปติดตามของ
โดย อันนี้คือเปิดไมค์มา
ป๋าอำนาจลำเพลิน Official ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพง ขออนุญาตป๋านะครับ ขออนุญาตพ่ออำนาจนะครับ ตอนนี้ครับคลิปแรกของพ่ออำนาจครับ ผมถ่ายให้สดๆนะครับ นี่ เนี่ยครับ เปิดช่องมาแล้วครับ นี่
ฝากติดตาม
ช่องคนติดตามเป็นหมื่น
ป๋าอำนาจลำเพลิน Official
นี่
ฝากติดตามของพี่น้องสาวน้อยเพชรแพงกับพี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศแล้วครับ
ครับผม
แพลตฟอร์มสีแดงครับ ทุกอย่างนะครับ มื้อนี้
สุดยอด
โอ้ พี่น้อง โอ้ย จะว่าเป็น 7 8 9 10 ช่อง
จะได้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่มื้ออื่น
เดี๋ยวถามความรู้สึกพ่อนะครับ พ่อคิดจังไดครับ รอบนี้ครับ ว่าพ่อคือได้มาเฮ็ดช่องครับ
คลิปแรกพี่น้องครับ คลิปแรก ขอ 10,000 คนเด้อป๋าอำนาจเด้อ
เมื่อนั้นไปอบรมของ JO2
ครับ โอ้ สุดยอดครับ เนี่ยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ วันนั้นที่
สุดยอดเลย
พ่ออำนาจได้เข้าไปเรียน JO2 นะครับ แล้วก็เพิ่นก็เลยว่า
โอ้ เหงื่อแตก
เปิดช่องเลยครับ เปิดช่องเลยครับ เนี่ยสุดยอดเลยครับ เนี่ย โอ้ สุดยอดนะครับเนาะ เอาพี่น้องไปกดติดตามเลยครับ
ฝากติดตามครับ ป๋าอำนาจลำเพลิน Official
ครับผม เดี๋ยวถ่ายคลิปแรกให้พ่ออำนาจครับ นี่ถึง
ให้ได้ 10,000 ซับภายในวันนี้ค่ะพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
24 ชั่วโมง
มันถือว่าเป็นประวัติการณ์
เออ มันก็จะเป็น เขาเอิ้นว่า เออ เลยเด้
เป็นประวัติการณ์
ประวัติการณ์แล้วก็เป็น
ไอ้น้องแก้มได้หมื่น โดนไปได้จังได้แก้ม
ฮะ
โดนไปได้จังได้ 10,000 น่ะ
โดนไปได้จังได้ 10,000 3-4 เดือนไปแล้วไอ้
อันนี้ป๋าอำนาจที่เอา
อันนี้ป๋าอำนาจ ไอ้เขาฮู้จักเจ้าจากในเรื่องแล้ว
ครับ ฮู้จัก
ฮู้จักตัวตนแล้วเนาะ
แม่นครับ
กดได้เหมือนเดิม
แม่นบ่มีคลิปลงก็กดได้
ครับ
เพราะเขาเปิดช่องแล้ว
6 เดือน
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ ลิขสิทธิ์น้องเปียง น้องเปียงมาแล้ว
โอเค ขอฝากช่องอำนาจลำเพลิน ป๋าอำนาจลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง เอา ขอบคุณนะครับ แค่นี้นะครับ จวด
เดี๋ยวให้มันฮอด